สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เช้าวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้นะครับก็จะมีข่าวอยู่สามข่าวนะครับ มานำเสนอให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ หลังจากที่กองทัพรัฐฉานใต้นะครับ ถอนกำลังออกในพื้นที่อำเภอต้อสาง จังหวัดเจาะแมครับ วันนี้กองทัพโจรนะครับ SSPP และ TNLA ได้ไปรื้อค้นนะครับ เอาทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่อำเภอต้อสาง จังหวัดเจาะแมครับ พี่น้องครับ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับ ข่าวที่ 2 นะครับ กองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ SSPP ครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ได้ไปเก็บทหารใหม่ หรือว่าไปเอาทหารใหม่ครับ อายุยังเล็กยังน้อยนะครับ 10 ขวบ 11 ขวบ 7-8 ขวบก็เอาหมดนะครับ นี่ก็น่าจะผิดนะครับ กฎหมายสากลนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ทำกันนะครับ เด็กอายุ 18 ลงนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าการกระทำของกองทัพรัฐฉานเหนือ หรือว่ากองทัพโจรนะครับ ก็ทำทุกอย่างจริงๆ ครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ ข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านนะครับ ข่าวที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับ มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มของสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็เริ่มที่จะหาหลักฐานนะครับ เพื่อที่จะเอาผิดทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ทำร้าย หรือว่ายิงตายพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ และจับกุมพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากนะครับ ในระยะเวลา 5 เดือนกว่านะครับ ตั้งแต่เข้ามายึดอำนาจครับพี่น้องครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพโจรนะครับ TNLA และ SSPP นะครับ กองทัพฉานเหนือและกองทัพปลองนะครับ ก็ได้ร่วมกันสองกลุ่มครับ เข้าไปในหมู่บ้านอำเภอต้อสางนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดเจาะแม รัฐฉาน ภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ ทางกองทัพโจรนะครับ SSPP และ TNLA ครับพี่น้องครับ ก็ได้เข้าไปตรวจค้นนะครับ เอาทรัพย์สินของพี่น้องชาวบ้านนะครับ กระจัดกระจายไปหมดนะครับ เนื่องจากพี่น้องประชาชนนะครับ ได้หนีการสู้รบ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ยังไม่กล้ากลับมาบ้านเรือนของตัวเองนะครับ ก็ถูกทางกองทัพโจรนะครับ TNLA และ SSPP นะครับ ก็ได้เข้าไปรื้อค้นนะครับ ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็รื้อค้นนะครับ ข้าวของกระจัดกระจายนะครับ และงัดบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับ เข้าไปเอาทรัพย์สินที่เขาต้องการนะครับ วันนี้การกระทำนะครับ ของกองทัพฉานเหนือนะครับ SSPP และกองทัพปลอง TNLA นะครับ ก็เหมือนโจรครับพี่น้อง เหมือนกองทัพโจรนะครับ ไม่ใช่ทหารนะครับ ถ้าเป็นทหารนะครับ มีหน้าที่ปกป้องทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ และมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นโล่ของชาตินะครับ นั่นก็คือต้องรักชาติบ้านเมืองนะครับ และต้องต่อสู้กับศัตรูของเรานะครับ นั่นก็คือผู้ที่มารุกรานและมาปกครองบ้านเมืองของเรา ก็คือทางทหารพม่า หรือว่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ แต่การกระทำของกองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพปลองวันนี้นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนซะเองนะครับ แล้วก็มาปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองของชาวบ้านซะเองนะครับ ก็นี่ก็ไม่ใช่ทหารนะครับ ไม่ต้องเรียกว่าทหารแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มโจรนะครับ พี่น้อง กลุ่มโจรครับ เป็นแค่กลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งนะครับ หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองนะครับ และไม่สนใจชาติบ้านเมืองนะครับ ไม่คิดจะกอบกู้บ้านเมืองและไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแม้แต่อย่างเดียวนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องช่วยกันประณามกลุ่มโจรนี้นะครับ SSPP และ TNLA นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 หรือว่าข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพฉานเหนือนะครับ SSPP ของลุงปางฟ้านะครับ ก็เก็บทหารใหม่หรือว่าเกณฑ์ทหารใหม่ครับพี่น้อง วันนี้ก็แม้แต่เด็กเล็กเด็กน้อย อายุ 5 6 7 ขวบก็เอาหมดนะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะครับ เพราะว่าทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ก็น่าจะอายุประมาณ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ค่อยจะเอามาเป็นทหารนะครับ ในกฎหมายสากลนะครับ เขาก็ห้ามเอาเด็กนะครับ มาเป็นทหารนะครับ แต่ทางกองทัพฉานเหนือนะครับ หรือว่า SSPP นะครับ กองทัพว่านไห่นะครับ ก็ไม่สนครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ก็เนื่องจากใน ฉานเหนือนั้นนะครับ ก็ปกครองระบบคอมมิวนิสต์นะครับ เหมือนพม่าและจีนนะครับ ก็เลยระบบที่ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนนะครับ เอากองทัพเป็นใหญ่นะครับ ก็คือทหารเป็นใหญ่นั่นเองครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ ไม่สนใจพี่น้องประชาชนนะครับ แม้แต่เด็กอย่างเล็กอย่างน้อย ก็จะเอามาเป็นทหารนะครับ ร้องห่มร้องไห้กันเป็นจำนวนมากนะครับ ที่เขาไปจับมานะครับ แล้วก็เอามาที่กองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ นั่นก็คือว่านไห่นะครับ อยู่ในจังหวัดเมืองสู้ครับพี่น้อง อยู่ในพื้นที่รัฐฉานนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ ที่พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ ถูกทางกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ SSPP ครับ ข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านนะครับ และจับเอาเด็กๆนะครับ ก็ยังอายุยังไม่ถึง 18 ปีนะครับ แล้วก็เอามาเพื่อที่จะมาเป็นทหารนะครับ เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกองทัพโจรนะครับ ไม่ใช่กองทัพเพื่อประชาชนนะครับ สำหรับกองทัพ SSPP ของหลวงปางฟ้านะครับ วันนี้การกระทำก็โหดร้ายป่าเถื่อนนะครับ ไม่ถูกใจพี่น้องประชาชน พระสงฆ์นะครับ หรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็จะจับไปฆ่าหรือว่าไปยิงตายนะครับ ก็เป็นแบบนี้ตลอดมาครับพี่น้องครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากการกระทำของกองทัพฉานเหนือนะครับ หรือว่ากองทัพ SSPP ครับ วันนี้นะครับก็อยากเรียกร้องไปยังผู้ที่รักประชาธิปไตยนะครับ หรือว่าพี่น้องชาวโลกนะครับ ให้มาช่วยทางสภากอบกู้รัฐฉานหน่อยนะครับ ให้ปราบฉานเหนือให้หมดสิ้นไปนะครับ ให้มีแค่กองทัพเดียวครับ นั่นก็คือสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ RCSS นะครับ ที่มีนโยบายชัดเจนครับ ปราบปรามยาเสพติดและกอบกู้เอกราชนะครับ กอบกู้บ้านเมืองนะครับ นี่ก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ สำหรับสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS ครับ เราต้องช่วยกันนะครับ ก็อยากให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยนะครับ ให้มาช่วยกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS ของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็เราต้องช่วยกันแล้วนะครับ วันนี้ถ้าเรายังอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ทำอะไรนะครับ ก็จะถูกทางกองทัพโจรนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ SSPP และ TNLA จะมารุกรานแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะมาถึงรัฐฉานใต้ในไม่ช้านะครับ ถ้าไม่จัดการครับ ต้องรีบจัดการด่วนเลยนะครับ ทางกองทัพรัฐฉานใต้หรือว่า RCSS นะครับ นะครับ ก็มาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ทางคณะทำงานเฉพาะกิจชุดใหม่ครับ ได้เริ่มดำเนินการสืบสวนนะครับ หาหลักฐานการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ในประเทศพม่า มาเป็นเวลา 5 เดือนนะครับ หลังจากที่กองทัพพม่าขับไล่นางซูจีนะครับ ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งและทำให้ประเทศตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายนั่นเองครับ ทางกองทัพพม่านะครับ ได้มายึดอำนาจโดยไม่ชอบธรรมครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ และจับกุมปราบปรามพี่น้องประชาชนนะครับ ได้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และได้จับกุมพี่น้องประชาชนนะครับ ข้าราชการและศิลปินนะครับ ดารานะครับ ก็ได้ถูกทางกองทัพพม่าได้จับกุมตัวไปเป็นจำนวนมากนะครับ ก็วันนี้ก็ทำให้คณะทำงานสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็เริ่มสืบสวนนะครับ หาข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับ เพื่อที่จะไปฟ้องศาลโลกนะครับ หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือว่า ICJ ครับพี่น้องครับ เนื่องจากทางกองทัพพม่านั้นมีคดีไว้อยู่นะครับ นั่นก็คือ มีคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ ชาวโรฮิงญานะครับ ที่ประเทศแกมเบียนะครับ เป็นผู้ที่ยื่นฟ้องนะครับ แต่วันนี้ก็คดีก็ยังอยู่ที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICJ อยู่นะครับ ถ้าหากเราไปฟ้องอีกหนึ่งนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ เพิ่มเป็นสองข้อหานะครับ ที่จะทำให้ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายดิ้นไม่หลุดหรือว่าเอาตัวไม่รอดนั่นเองครับ ก็ต้องมีอะไรก็ต้องใส่ให้หมดนะครับ วันนี้ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและลูกน้องและพรรคพวกของมันนะครับ ให้มินอ่องหล่ายไปติดคุกที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนะครับ พี่น้อง จะเปลี่ยนไปได้หรือไม่นะครับ นี่ก็อยู่ที่ การทำงานและการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในรัฐต่างๆ ที่อยู่ในประเทศพม่าครับ วันนี้ต้องสามัคคีกันและต้องช่วยกันนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันต่างคนต่างอยู่ก็คงจะชนะทางกองทัพพม่าได้ยากนะครับ เพราะว่ากองทัพพม่ามีผู้ที่สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนและรัสเซียนะครับ สองมหาอำนาจนะครับ ก็คอยหนุนหลังนะครับ สนับสนุนให้กองทัพพม่าอยู่นะครับ นี่ก็ต้องช่วยกันจริงๆ ครับ ถึงจะชนะนะครับ ถึงจะโค่นล้มทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไปได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดไปประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ။